สรุปไอ้แก่นั่นอยากมีชีวิตและเราไม่ได้ฆ่ามันถือว่างานเหลว เพราะไอ้พวกเวร sheriff เขาคงเข้าไปอยู่บนสวรรค์แล้ว ฉะนั้น น่าเสียดายขนก็รก อีกอย่างก็คือน่าเกลียด <laughs> ละทิ้งพวกมันซะเถอะยูโก พวกเราผู้มีชีวิตอมตะสามารถไหลตามกระแสของจักรวาลได้ โดยไม่ต้องคำนึงถึงสิ่งใด โอ้ ดังศรปักดวงใจ ที่ความต้องการของข้าจะไม่มีวันได้รับการเติมเต็ม คงอยู่อย่างลืมเลือนตายไร้ผู้จดจำ
เงียบจริง ข้าไม่รู้ตัวเลยว่าท่านมา ในที่สุดสภาก็ให้ความสนใจข้าสักที ถ้างั้น ท่านคงไม่ได้มามือเปล่า เยี่ยมเยี่ยมแชร์โรสโตนกับเรา และเราจะไม่กินเจ้า เยี่ยมเยี่ยม เจ้าซ่อนอะไรไว้ในเรือ ไอเอลฟ์ ข้าไม่ชอบเจ้า ไอเอลฟ์ กินสะอาดน่าเกลียด แต่เราต้องตกลงกัน แม่จะอยู่ตรงนี้เสมอ ฮีโร่ตัวน้อยของแม่ อันนี้ช่วยตัวอันนี้ แจ้งความผิดแกความผิดแก
เรื่องน่าขันที่พวกเธอกำลังทำ โรงแรมนี่ผมอยากช่วยดูแล <laughs> ทำไมคนถึงอยากทำอะไรสักอย่าง ก็เพราะความเบื่อไงล่ะ ผมขาดแรงบันดาลใจมาเป็นชาติ เรื่องที่ทำน่าเบื่อหน่าย ไร้ซึ่งจุดหมาย ว่างเปล่า